สวัสดีค่ะทุกทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอาจารย์หนึ่งพยากรณ์ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงด้านการเงิน การงานความรักโชคลาภประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ราศีพฤษภคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายน และสำหรับคนที่มีลัคนาสถิตราศีพฤษภตามปฏิทินไทย ก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ และในการทำนายในครั้งนี้เป็นการทำนายโดยใช้ไพ่ยิปซีทั้งหมด สิบ ใบนะคะ เป็นการทำนายโดยภาพรวมไม่เฉพาะเจาะจงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นคำทำนายนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ แต่สามารถนำไปเป็นแนวทางในการวางแผนการใช้ชีวิตค่ะ ในส่วนของคำทำนายที่ไม่ดีไม่ควรนำไปตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆในชีวิตนะคะ ส่วนคำทำนายที่ดี อาจารย์อยากให้คุณนำไปเป็นแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตต่อไปค่ะ มาเริ่มเปิดไพ่ใบที่หนึ่งกันเลยค่ะ หนึ่งตัวคุณเป็น ในช่วงนี้ ไพ่อัศวินถือไม้เท้า สถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการเคลื่อนไหว สถานการณ์ยังไม่อาจคาดเดาได้ และอาจมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาในการงาน คุณอาจจะมีการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงาน เช่น เดินทางไปต่างจังหวัดเป็นต้น นอกจากนั้นยังหมายถึงต้องระวังความใจร้อนในการทำ ไม่ค่อยมีเรื่องให้ต้องลำบาก แต่ก็เป็นคนไม่ถือตัวทำให้สามารถเข้ากับคนได้หลากหลายกลุ่ม ในเรื่องการงานคุณอาจจะได้รับมอบหมายให้ดูแลงานบางอย่าง ซึ่งจะส่งผลต่อความก้าวหน้าในงานของคุณ การสานสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานผู้หญิงเป็นสิ่งที่จำเป็นพอสมควรในระยะนี้ เพราะเพื่อนผู้หญิงอาจจะช่วยเหลือคุณในเรื่องต่างๆได้ ความรักคนมีคู่แล้วจะมีความอบอุ่นใจกันดี ส่วนคนโสดยังไม่มีจังหวะต้องรอไปก่อน ห้า สิ่งที่ผ่านมาในอดีต ลูกน้องต่อบริวาร ไพ่เทพแห่งความสำราญ ช่วงที่ผ่านมาอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกเบื่อหน่าย และไม่มีความสนุกสนานในชีวิต อาจมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงาน ได้รับมอบหมายหน้าที่ใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำมาก่อน การเงินไม่มีความเสถียร มีรายรับเข้ามาแต่ก็ไหลออกไปหมด เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ เรื่องความรักอาจจะเจอใครบางคนเข้ามา เป็นคนที่มีชีวิตชีวา และทำให้คุณรู้สึกสนุกที่จะใช้เวลาด้วยกัน แต่ข้อเสียคือเขาค่อนข้างขี้เบื่อง่ายและเจ้าชู้ ดังนั้นควรเผื่อใจไว้บ้างอย่าคาดหวังมากนักเพราะจะเสียใจได้ หก สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไพ่ราชาถือดาบ สถานการณ์โดยรวมยังมีความตึงเครียดเกิดขึ้น และอาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่ดีนักหากคิดจะเปลี่ยนแปลงหรือเริ่มต้นสิ่งใหม่สิ่งใหม่ในช่วงนี้ คุณอาจจะพบกับคนที่แสดงท่าทีก้าวร้าวหรือพูดจาแย่ๆให้คุณเสียความรู้สึก ทางที่ดีควรใช้ความสงบกับอีกฝ่ายจะดีกว่าใช้อารมณ์เข้าปะทะ เพราะจะไม่ส่งผลดีอะไรเลย การงานอาจจะโดนตำหนิจากผู้ใหญ่ในที่ทำงาน มีความกดดันอย่างมากและมีความรู้สึกท้อแท้ใจ เป็นช่วงที่ต้องใช้ความอดทนมากเป็นพิเศษ การเงินยังไม่มีโชคด้านการเงินเข้ามา ดังนั้นอย่าเสี่ยงโชคในช่วงนี้ เจ็ด แนวทางในการแก้ไขปัญหาไพ่เทพแห่งความรัก ในระยะนี้คุณอาจจะรู้สึกกังวลและไม่มั่นใจที่จะตัดสินใจทำอะไรเท่าไหร่นัก อาจมีทางเลือกเกิดขึ้นทำให้ลังเลว่าจะทำอย่างไรต่อไปดี ทางที่ดีที่สุดคือคุณควรชั่งน้ำหนักว่าทางเลือกไหนที่เหมาะสมกว่ากัน หรือหากตัดสินใจไปแล้วจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือไม่ จะมีผลเสียตามมาหรือเปล่า อาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับคุณในการตัดสินใจ แต่ก็ดีกว่าที่จะไม่ลงมือแก้ปัญหาอะไรเลย คำแนะนำสำหรับคุณคือควรใช้ความรอบคอบและเปรียบเทียบข้อดี ข้อเสียของแต่ละทางเลือก ก็จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างไม่ผิดพลาด หรือผิดพลาดน้อยที่สุด แปด คนที่อยู่รอบๆตัว เพื่อนครอบครัว ไพ่ห้าดาบ สถานการณ์มีความเคลื่อนไหวในทิศทางที่ไม่ค่อยดีนัก คุณอาจพบว่าตัวคุณเองอยู่ท่ามกลางบุคคลที่ไม่เป็นมิตร และไม่เป็นพวกเดียวกับคุณ ในช่วงนี้อย่าเพิ่งดันทุรังทำอะไร เพราะจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ในเรื่องการงานควรลดความมั่นใจในตัวเองลงบ้าง รวมถึงควรรับฟังคำแนะนำจากคนอื่นด้วย หากคุณยึดมั่นในอัตตาของตัวเองมาก จนเกินไปคุณอาจมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานได้หรือเจ้านายได้ ระวังถูกกลั่นแกล้งหรือถูกเพื่อนร่วมงานทำให้อับอาย มีเรื่องให้เสียหน้าเกิดขึ้น เก้า ความคิดภายในใจ สิ่งที่คาดหวังไว้ไพ่เทพแห่งอบายมุขเต็มไปด้วยความทะเยอทะยานและความปรารถนาในทางโลก คุณอยากจะมีชีวิตที่เพียบพร้อม ต้องการให้คนอื่นมองว่าคุณดูน่าหลงใหล อยากที่จะมีอำนาจ รวมถึงต้องการให้คนยอมรับในตัวตนของคุณ ความหมายหลักของไพ่ใบนี้คือความอยาก และตอนนี้ตัวคุณอาจจะติดอยู่ในวังวนของความอยากที่ไม่มีจุดสิ้นสุด เมื่อได้บางอย่างแล้ว คุณก็จะมีความต้องการในเรื่องอื่นๆตามมาอีก เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ สิ่งที่ควรระวังคือต้องยับยั้งชั่งใจตัวเองให้มากว่าอะไรคือสิ่งที่คุณควรทำ และอะไรคือสิ่งที่ไม่ควรทำสิบบทสรุปไพ่ราชินีถือดาบ โดยรวมแล้วถือว่ายังเป็นช่วงที่ต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง อย่าเพิ่งประมาทและอย่าปล่อยตัวตามสบายมากจนเกินไปนัก มีปัญหาเข้ามาหลายอย่างในช่วงนี้ทำให้คุณกดดันมาก แต่หากตั้งสติให้ดีก็สามารถผ่านพ้นปัญหาเหล่านั้นไปได้อย่างแน่นอน คุณอาจจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อย และอยากจะหาเวลาพักให้กับตัวคุณเอง แต่ก็ยังไม่สามารถทำได้ ดังนั้นควรอดทนให้มากๆ เพราะจะเจออะไรเข้ามาเยอะในระยะนี้ การงานอาจจะรู้สึกว่ามีปัญหาให้ต้องจัดการอยู่ตลอดเวลา จึงควรรอบคอบในรายละเอียดของงานให้ดีด้วย การเงินยังถือว่าค่อนข้างตึงมือ ดังนั้นควรระวังการใช้จ่ายให้มากเป็นพิเศษ เพราะอาจจะตึงแบบนี้ไปได้พักใหญ่พักใหญ่ความรักในผู้หญิงที่ยังโสดอาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่จะเจอใคร ต้องรอไปก่อน ในผู้ชายคุณอาจพบสาวใจแข็งที่ไม่ค่อยยอมลงให้คุณง่ายๆ โอกาสสมหวังยังถือว่าน้อยอยู่ อาจารย์ขอจบการทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากชอบ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์หน่อยนะคะ และคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอาจารย์นะคะ สำหรับใครที่อยากจะพูดคุยกับอาจารย์ หรือว่ามีคำถามอะไรสามารถพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคำทำนายที่ได้รับจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณในการใช้ชีวิตนะคะ อย่าลืมให้ความสำคัญในการรักษาความสมดุลและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในทุกด้านของชีวิต หวังว่าคุณจะมีโชคลาภและสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ อย่าลืมรักษาความสมดุลในชีวิตและไม่ควรกังวลในการเปลี่ยนแปลง เพราะความเปลี่ยนแปลงอาจเป็นสิ่งที่ดีและนำความสำเร็จมาให้กับคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ ขอให้คุณโชคดีในทุกๆเรื่องและมีความสุขในชีวิตทุกวันค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุข ขอบคุณและสวัสดีค่ะ